สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาทำเมนูพิเศษ <laughs> ง่ายๆสไตล์พอลล่าอีกเลยเพื่อนเนาะก็เนี่ยค่ะทำง่ายมากเลยก็ง่ายจริงๆนะคะพอลล่าจะมาทำเมนูผัดวุ้นเส้น ซึ่งพอลล่าก็เคยผัดไปหลายรอบเลยเนาะพอลล่าเป็นคนชอบทานเส้นนะคะนะคะ เส้นอะไรก็ได้ถ้าผัดทอดต้มอะไรเนี้ยพอลล่าจะชอบเส้นมากเลย วันนี้ก็จะทำผัดวุ้นเส้นอ่าก็จะมีเนาะ มีใส่เบคอนนะเพื่อนนะพอลล่าจะผัดเบคอนนะใส่วุ้นเส้นนะคะ มีเบคอนแล้วก็มีวุ้นเส้นแช่ไปเรียบร้อยนะคะ ก็มี egg เนาะไข่สามฟองค่ะเพื่อนนะคะ แล้วก็มีผักรวมมีบรอกโคลีนะมีแครอทแล้วก็มี อ่า snow pea เนาะนะคะ และ capsicum แล้วก็ต้นหอมมาเพื่อนนะคะนี่ค่ะผักรวมพอล่านะคะ ผัดผักรวมนะคะ ก็จะมีอ่าหอมหัวใหญ่ซอยแล้วก็เบคอนซอยเดี๋ยวพอล่าจะไปผัดรวมกันเดี๋ยวไปทำเลยนะคะเพื่อน กระทะร้อนนะคะ เพื่อนพอล่าก็จะผัดอ่าผัดเบคอนกับต้นหัวหอมใหญ่ใส่ด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้เบคอนกับหอมก็เริ่มสุกหอมเหลืองเลยนะเพื่อนพอล่าก็จะเอาไข่ลงนะคะ แล้วผัดไข่เข้าด้วยกันเลยนะเพื่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะเพื่อน รสด้วยซีอิ๊วหวานนะคะ เอ บี ซี ซีอิ๊วหวานค่ะเพื่อน ซอสมิกกี้ค่ะ น้ำตาลทราย คนอร์ค่ะ สอยนางรมนะคะ ตามด้วยซอสพริกนะคะพระราจะใส่ซอสพริกค่ะเพื่อน เพิ่มความเผ็ดนิดนึง จากนั้นก็ตามด้วยผักเลยนะคะ ต้นหอมไม่ใส่ที่หลังนะคะเพื่อน เพราะเขาสุกเร็วเนาะ เอาแครอทเอาผักใส่ก่อน คนให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้พลาชิมปรุงรสอร่อยดี พลาก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะเพื่อน ค่ะเพื่อนผัดวุ้นเส้นง่ายๆสไตล์พอล่าก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนเดี๋ยวไปเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาทาน อ่าเมนูเส้นเนาะ <laughs> ง่ายๆสไตล์พอล่าเลยเพื่อนวันนี้ไม่กินข้าววันนี้กินเส้น <laughs> นะก่อนอื่นพอล่าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพอล่าเสมอมาเลยนะคะ อาจจะบ้านเล็กๆน้อยๆนะมาวันละสิบ <laughs> ยี่สิบคนพอล่าก็อบอุ่นค่ะซึ้งค่ะนะซาบซึ้งในน้ำใจเพื่อนๆมาเฝ้าพอล่านะเพื่อนนะคะพอล่าก็มาไปได้เท่าที่ไปนะเพื่อนนะ ถ้าพอล่าไปไม่ถึงก็อย่าว่ากันนะ มาสะกิดพอล่าเลยนะคะนะคะพอล่ายินดีไปเลยค่ะ บางครั้งมันไม่โผล่คลิปมาที่เราเนาะเราก็ไม่ได้ไปค้นหาขนาดนั้นเนาะนะคะ เพื่อนนะเข้าใจกันนะคะนะคะ <laughs> วันนี้เมนูผัดวุ้นเส้นเนาะวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่เบคอนใส่ผักรวมมาเพื่อนเนาะพอล่าก็ รู้สึกเบื่ออาหารเนาะกินเนื้อกินปลากินหมูกินไก่ทุกวันเลยอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะเปลี่ยนเมนูบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอล่าก็คือจะกินแบบที่ตัวเองจะกินได้ทำแบบตัวเองกินได้นะคะ <laughs> อยากแบบไหนก็ทำกินนี่เป็นสไตล์ของพอล่าเองนะเพื่อนเนาะแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะเพื่อนเนาะ <laughs> นะ หอม เผ็ดนะเพื่อนนี่คือซอสพริกพอล่าใส่เข้าไปนะคะ สามารถกินกับผักสดได้เลยค่ะ <laughs> วันนี้ก็ใช้แบบเนาะใช้แบบตะเขียบเนี่ยไม่ถนัดหรอกเพื่อน แต่มันเอามือจุ่มไม่ได้นะ <laughs> ก็ใช้ใช้แบบนี้กันแล้วกันนะคะเพื่อนนะ เพราะเราชอบทำอะไรสดๆและกินเลยร้อนๆนะเพื่อนอร่อยดี ผักสปีนิชเนี่ยอร่อยนะเพื่อนมันมัน เพราะเราชอบกินกับอะไรก็อร่อย เมนูเมนูนี้พอล่าทำบ่อยนะประมาณสามสามรอบแล้วมั้งนะคะ แต่ก็ทำเดือนละครั้งนะเพื่อน <laughs> บางคนถามพอล่าชอบเหรอเห็นทำบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอล่าพอล่าทำกับข้าวไม่ค่อยได้ซ้ำกันมากเลยนะแต่ละอาทิตย์ <laughs> นานๆจะวนมากินเหมือนเดิม เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งประมาณนี้ค่ะ อากาศไม่ค่อยดีเพื่อนเอ้ย อากาศมันเปลี่ยนแปลงยังไงไม่รู้อะค่ะ เพราะเราเป็นคนไม่ถนัดตะเกียบเลยนะเพื่อน ใช้ตะเกียบไม่ตะเกียบไม่ค่อยเป็นเลยค่ะนะคะ จกข้าวเหนียวก็ติดมือ <laughs> ใช้ตะเกียบก็คีบไม่ค่อยติด ช้อนส้อมพอได้อยู่ <laughs> เพราะเราใช้ส้อมส้อมดีกว่าง่ายดี นะเพื่อน เนี่ย เยอะนะเพื่อน ไม่ธรรมดานะ ห่อไปทานที่ทำงานได้เพื่อนสบายๆเลยพอล่านะ ไปทำงานไม่ต้องซื้อข้าวกินห่อข้าวไปอะค่ะเพื่อน เพราะไม่มีที่ซื้อ <laughs> ต้องห่อข้าวไปกินเองนะคะ อยู่บ้านเราเนาะห่อข้าวไปกินที่ทำงานก็อายประมาณนี้เนาะแต่ที่นี่โอ๊ยไม่อายหรอกค่ะ อยู่ที่นี่อยู่สบายสบายแบบไม่มีระดับชั้นนะเพื่อน ทำอะไรก็ได้อิสระเสรี New Freedom จะเดินไปไหนจะแต่งตัวยังไงไม่มีใครมองกับเพื่อนเอ้ยสบายสบายพอล่าชอบชอบ อยู่บ้านตอนพอล่าอยู่บ้านเรานะ ค่ะเพื่อน อร่อย รสกลมกล่อมอ่ะอร่อยมากอ่ะผัดวุ้นเส้นเพราะล่าติดใจเลยนะคะเพื่อนผัดวุ้นเส้นพอล่านี่อร่อยทุกมื้อเลยแต่กินไม่ได้เยอะเนาะวุ้นเส้นมันอืดเร็ว <laughs> นะคะก็อิ่มแล้วค่ะเพื่อนนะคะ นี่ค่ะ กินไปนิดนึงนะคะ นี่แหละพอล่าทำเยอะแต่กินน้อยนะเพื่อน <laughs> แต่กินหลายมื้อค่ะนะคะ วันนี้ก็จะจัดผลไม้หน่อยเนาะ watermelon หน่อยเนาะ ผลไม้ที่นี่ แตงโมที่นี่ไม่มีเม็ดนะเพื่อน <laughs> ลูกโตโตแต่ไม่มีเม็ดดูสิ อืม อืม หวานอร่อย อืม อืม เป็นเนื้อทรายเพื่อน อร่อยค่ะ อ่ามื้อนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ไปอีกมื้อหนึ่งกับเพื่อนเนาะอร่อยนะนะคะนี่นะคะพอลล่าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามพอลล่านะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย